สวัสดีครับ ผมพายไว้พันธ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนเหงาเล่า patch เดือนมิถุนายนนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนก็มี Awake 3ของแมวทั้ง 4 สายนะครับแล้วก็มีการปรับสกิล PVE PVP ของแมวทั้ง 4 สายนะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลผมขอไม่กล่าวถึงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นอาชีพแมวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นช่วงๆไว้ให้นะครับสำหรับการปรับสกิลของแต่ละอาชีพนะครับแล้วก็มาเริ่มที่ mission Awake 3ของอาชีพแมวนะครับก็เมื่อเราเอาแมวไปผ่าน Sunset Training Ground ในชั้นต่างๆครับก็จะได้ฉายาเพิ่ม damage แล้วก็มีการเพิ่ม Typhoon Kim Frozen นะครับก็ลงได้ 1-2 คนนะครับแล้วก็เคลียร์ได้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ต้องใช้บัตรนะครับซื้อได้ที่ NPC หน้าดันนะครับ Ability ที่ต้องการก็คือ 30 แต้มคืนชีพไม่ได้นะครับส่วนของรางวัลก็จะเป็นวัตถุดิบในการไปบวก Jade Buck Hop นะครับ Jade Buck Hop ก็จะบวกได้ตั้งแต่บวก 6 จนถึงบวก 15 นะครับจากเดิมจากที่บวก1ถึงบวก5นะครับตอนนี้เพิ่มเป็นบวก15นะครับก็จะเอาเศษจากการลง Typhoon Kim Frozen นะครับเอามาบวกนะครับแล้วก็มีการเพิ่ม debuff สับสนทิศทางใน nest สุ่มชั้น 18 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ปรับแสดงราคาของไอเทมให้เป็นราคาต่อ 1 ชิ้นนะครับจากเดิมที่จะบอกราคารวมทั้งหมดนะครับ ต่อมาก็เป็นแก้ไขชื่อชุดของกาลีนะครับแล้วก็ reset skill ของคลาสแมวนะครับแก้ไขสัตว์เลี้ยงบางตัวให้ทำงานตามปกตินะครับแล้วก็สามารถวางขายได้ใน Trading House นะครับแล้วก็กระบองของพระจะถือในทิศทางที่ถูกต้องนะครับไอคอนสกิลของ Soul Eater จะไม่เปลี่ยนแปลงในบางครั้งนะครับแล้วก็แก้ไขเอฟเฟกต์อาวุธของพระนะครับแก้ไขปัญหา damage ที่ผิดปกติของอาชีพ Gladiator เมื่อใช้ hero skill และ Dream พร้อมกันนะครับสกิล Metal Bolt ของ Ripper นะครับจะสร้างความเสียหายตามปกติเมื่อใส่ Green Jade นะครับต่อมาก็คือเพิ่ม Frozen Engrave Score ในอาวุธนะครับก็จะมี3 stat นะครับก็มีธาตุ 5% แล้วก็จะเพิ่มอีก 5% เมื่อใช้บทโบนะครับส่วน status ที่ 2 ก็จะเป็น status ที่ fix นะครับก็คือ 5,000 ถึง 300,000 นะครับ status ที่ 3 ก็จะเป็นสุ่ม Max HP MDef PDef นะครับ Critical Crit Damage Attack Percent Final Damage และ Adaptability นะครับแล้วก็เพิ่ม Pen Shop ในร้านค้าคริสตัลนะครับแล้วก็ขาย Frozen Helmet Pen แล้วก็ Frozen Upper Pen นะครับสำหรับเพิ่ม status Engrave Score ให้ส่วนหัวและเสื้อนะครับส่วน status ที่ได้ก็จะเป็นบวก Damage Hero Skill 40% นะครับแล้วก็ ATK บวก 3% และ Adaptability บวก 1 นะครับทั้งเสื้อทั้งหมวกนะครับอันนี้เป็นส่วนวิธีการใช้งานของ Frozen Helmet Pen นะครับแล้วก็ Frozen Upper Pen นะครับ แล้วก็ขยาย Conver ให้สามารถบวกได้ถึงบวก 6 นะครับในส่วนของปีกหางแปะแก้มนะครับส่วน damage ที่ได้ก็ขึ้นตามรูปเลยนะครับแล้วก็เพิ่ม costume ใหม่นะครับเป็น costume แต่งงานนะครับก็จะมีหมวกชุดอาวุธหลักอาวุธรองนะครับอันนี้เป็นส่วนของอาวุธนะครับแล้วก็เพิ่มชุด Awake 3ของ Machina นะครับก็มีหมวกชุดอาวุธหลักอาวุธรองเหมือนกันครับแล้วก็ Pool Dream Weapon นะครับก็เพิ่มตัวแรกจะได้จากการสุ่มกาชาเท่านั้นนะครับมาแรกได้ที่ MC Merchant นะครับ แล้วก็เพิ่มปีกหางแปะแก้มใหม่นะครับได้จากการสุ่มกาชาเช่นกันนะครับเพิ่ม accessory ประดับใหม่นะครับได้จากการสุ่มกาชาเช่นกันอีกครับ เอา top grade Machina Package มาขายนะครับก็จะเหมือนกับ top grade ของน้องหอกนะครับได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับลดราคา Engrave ใหม่นะครับยกเลิกการขายEngrave เก่านะครับแล้วก็ขาย Frozen Weapon Engrave ใหม่นะครับแล้วก็ลดราคาด้วยนะครับแล้วก็เอากล่องสุ่ม Conver มาขายอีกแล้วนะครับแล้วก็ลดราคา Package Legendia Torch นะครับสำหรับลงดันอาวุธทองนะครับต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์เดือนมิถุนายนนะครับอีเวนต์แรกนะครับก็วาดรูปแล้วก็เอารูปไปคอมเมนต์ที่ Official Facebook นะครับแล้วก็พร้อมพิมพ์คำอวยพรชื่อตัวละครจะได้รางวัล 50,000 DN Point จำนวน 40 รางวัลนะครับต่อมาก็เป็นการแข่ง stage 3อันดับแรกของแต่ละอาชีพสายแมวจะได้รับรางวัลนะครับอันดับ1ก็จะได้ฉายา Awake นะครับแล้วก็คอเจาะ2 Jade แล้วก็ rune สุ่ม skill การันตีอาชีพและขั้น 10นะครับจำนวน 3 ถุงนะครับแล้วก็ DN Point 200,000นะครับที่2นะครับก็เป็นคอเจาะ2 Jade แล้วก็ rune skill การันตีอาชีพขั้น 10นะครับจำนวน 2 ถุงนะครับเป็นถุงสุ่มนะครับแล้วก็ DN Point 100,000นะครับที่ 3 ก็เป็นคอเจาะ2 Jade แล้วก็ถุงสุ่ม rune skill การันตีอาชีพและขั้น 10นะครับจำนวน 1 ถุงนะครับแล้วก็ DN Point 50,000นะครับ ID ที่มีแมวผ่านชั้น 15 ครับ จะได้รับรางวัลเป็น Legendia Torch 500 ชิ้นนะครับ แล้วก็กุญแจ Sunset 1 ชิ้นนะครับ ID ที่มีแมวคลาสไหนก็ได้ผ่าน 17 นะครับ และซื้อกล่องน้องแมวนะครับ ก็จะได้รับรางวัลเป็นตั๋วแลก Heavenly Aura นะครับ แล้วก็ถุงสุ่ม rune skill 3 ชิ้นนะครับ ต่อมาก็เป็นกิจกรรมที่3นะครับสำหรับอันดับ 1 ถึงอันดับ3นะครับที่ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ สามารถอัดคลิปลง stage อัปโหลดบน YouTube นะครับ โดยเวลาจะต่างจากเวลาที่บันทึกไม่เกิน 3 วินาทีนะครับ และต้องเป็นตัวละครและอาชีพเดียวกันกับที่ติดอันดับนะครับ จากนั้นก็ส่งลิงก์ไปที่ 11 นะครับ ก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะครับ เป็นขนนกจำนวน 3 ถุงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ Machina Mission Box นะครับ ก็ใช้ตัวละครคลาส Machina นะครับทำกล่องภารกิจในแต่ละขั้นเพื่อรับรางวัลนะครับ อันดับแรกนะครับเคลียร์ nest ชั้น 6 ขึ้นไปด้วย Machina 3 ครั้งนะครับ อันดับที่2นะครับก็เป็นเคลียร์ stage ชั้น 6 ขึ้นไปด้วย Machina 3 ครั้งเช่นกันนะครับ อันดับที่3นะครับก็เป็นเคลียร์ nest สุ่มชั้น 13 ขึ้นไปนะครับด้วย Machina นะครับ อันดับที่ 4 ก็เป็นเคลียร์ Frozen Nightmare ด้วย Machina เช่นกันนะครับ อันดับที่ 5 ก็เป็นเคลียร์ Bug Hop Nest ด้วย Machina นะครับ อันดับ 6 ก็เคลียร์ Mortos Nest ด้วย Machina นะครับ อันดับ 7 ก็เป็นบินฮิลเคลียร์ด้วย Machina เช่นกันนะครับ ต่อมาก็เป็นอีเวนต์ Frozen Typhoon Kim Challenge นะครับ เคลียร์ Frozen Typhoon Kim นะครับในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะรับรางวัลตามชั้นที่ผ่านนะครับ ชั้น 17 ก็จะได้เป็นฉายาเป็น Frozen Ox Kim นะครับ แล้วก็วัตถุดิบในการตีบวก 7 Bug Hop นะครับ แล้วก็ถุงสุ่ม skill rune 3 ชิ้นนะครับ ส่วนชั้น 15 ก็จะได้บัตรลงอาวุธทอง 500 ชิ้นนะครับ แล้วก็เพจคอนเวอร์ประดับอีก 700 ชิ้นนะครับ ต่อมาก็เป็นอีเวนต์แจกกล่องคอนเวอร์นะครับ ก็มีคอนเวอร์ประดับ คอนเวอร์ปีกหางแปะแก้ม แล้วก็คอนเวอร์ชุดนะครับ โดยจะแจก 5 กล่องต่อวันนะครับ ตลอด 12 วันนะครับ จะแจกทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อย่าลืมมารับกันนะครับ ต่อมาก็เป็นอีเวนต์ซ่อนหากับ GM นะครับ ก็มีวันที่ 15 17 24 29 นะครับแต่จัดกิจกรรมที่ Red Lotus Tent Heaven และคาดาล็อกนะครับ ส่วนวิธีเล่นก็ GM จะให้สัญญาณและข้อมูลผ่านการประกาศสไลด์บนหน้าจอนะครับ ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้อิสระโดยจะต้องหา GM ให้เจอภายใน 15 นาทีนะครับ กิจกรรมจะมีทั้งหมด 2 รอบต่อวันนะครับ คนแรกที่เจอ GM ให้พิมพ์ found you แล้วก็บันทึกหน้าจอนะครับ GM ก็จะบันทึกเช่นกันรายชื่อคนที่หาเจอคนแรกจะประกาศในหน้ากิจกรรมรับรางวัลนะครับ ส่วนคนที่หาเจอคนแรกจะได้รับถุงเงิน 100,000 โกนะครับ แล้วก็ทุกคนเซิร์ฟเวอร์จะได้รับ FPG 6,000 2 ขวดนะครับ 7 วันนะครับหินกัดแดง 1 ชิ้นนะครับ บัตรลงอาวุธทอง 25 ชิ้นนะครับ ต่อมาก็เป็นโปรโมชั่นเติมเงินของเดือนมิถุนายนนะครับ ตามรูปเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์จากช่อง Elecwave นะครับ ก็จะ live stream วันที่อังคารที่ 7 เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้หลัง patch อัปเดตนะครับ ก็อย่าลืมกันมานะครับสวัสดีครับ
What does perfect even mean? Is there even such a thing?